Stress, stressed out, stressful, stop. I am เครียดว้าต่อบี้ลูกหล่น จะคลายเครียดเราก็ต้องใจเย็นด้วยนะคะ EnglishAfternoonz ภาษาอังกฤษเมื่อชีวิตเป็นเครียด We all live quite busy lives. Work, study, family, responsibility, not enough money, not enough time, not enough sleep. Oh, all of these things. We just have too much going on. ทุกคนก็คงเจออะไรมาไม่ต่างกัน นักเรียนในคลาสนุ่นหลายคนจากที่เครียดงานอยู่แล้ว พอจะต้องบอกว่า oh I am เครียดเป็นภาษาอังกฤษ Stress, stressed, stressed out, stressful, stop. ยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีกนะคะ Stress เฉยๆ คือความเครียดนะคะ We're clearly under a lot of stress. มันทำให้เราอยู่ภายใต้ความเครียดหรือจะบอกว่า under a lot of pressure ความกดดันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าจะบอกความรู้สึกของเราเนี่ยนะคะ ใช้ stressed stressed เติม ed ด้วยแต่ออกเสียงเป็น t t stressed ก็คือรู้สึกเครียด เช่น I am stressed. I feel stressed. Yeah, is everything okay? You look a bit stressed. You okay ไหมอะดูเครียดๆนะเราอะซึ่งเราก็จะได้ยินคำว่า stressed out บ่อยพอๆกันนะคะ ความหมายเหมือนกันแต่อย่าลืมเติม ed เป็นพอ stressed out, stressed out, stressed out. I've got too much to do and I'm completely stressed out. แต่ถ้าไม่เติม ed ระวังมันมีคำว่า stress someone out. Stress someone out เป็น verb to ทำให้ใครเป็นเครียดค่ะ เช่น Oh, having too many meetings always stresses me out. Having too many meetings always stresses me out. หรือนี่เลย The tight deadlines always stresses everybody out. Deadline สุดพีคทำปรี๊ดได้ทุกคนนะคะ อะไรที่ทำให้ทุกคนเครียด ลองเอาคำนี้ไปฝึกใช้กันนะคะ จุดจุดจุด always stresses me stresses you stresses us out. Wait, stop talking about money. You are stressing me out. เรื่องเงินเนี่ยพักก่อน ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ลองพิมพ์คอมเมนต์มาแล้วกันนะคะ จะให้ดีเนี่ยบอกวิธีคลายเครียดในแบบของตัวเองมาด้วยนะ เดี๋ยวจะรออ่าน ส่วน stressful stressful เอาไว้ใช้กับสิ่งที่อุดมไปด้วยความเครียดนะคะ เช่น My job is stressful or it's been a long and stressful day. Most people find working from home pretty stressful. ได้ยินเสียงนั้นไหมล่ะคะ Working from home มีเสียงเด็กเข้ามาแทรกได้ตลอดเวลา
ฝนจะตกเก็บผ้า
My job is kind of stressful, isn't it? ว่าง่ายๆก็คือสถานการณ์มัน stressful มากๆ ก็เลยทำให้เรา feel or look stressed นั่นเองค่ะ เจอไปหลาย stress อย่าเพิ่งเครียดหนักกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งปิดคลิปด้วย เพราะว่ายังไม่จบ ค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกใช้อย่างใจเย็นนะคะ ที่สำคัญคือใจอะก็ต้องเย็นจริง ๆ ด้วย ลองวาง stress ลงก่อนแล้วออกเดินทางสู่ตู้เย็นกันไหมคะ เนี่ยแหละวิธีแก้เครียดของนุ่นเลยนะคะ เติมความสุขให้จิตใจง่าย ๆ ด้วยของกิน ว้าตอบี้ลูกหล่น ตอบี้ลูกหล่น จะคลายเครียดเราก็ต้องใจเย็นด้วยนะคะ ของที่เลือกกินเนี่ยก็ต้องช่วยคลายเครียดด้วยนะคะ Hey, stop stressing out. มา enjoy เราดีกว่า ของกินดีๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยผ่อนคลายขึ้น Yeah, it helps loosen me up. อยากให้ลองอันนี้มากค่ะ โยเกิร์ตดัชชี่พลัสนะคะ รสนี้นี่บอกเลยว่าหอมอโรมาจากชาเอิร์ลเกรย์สุด มีความละมุนนุ่มฉ่ำ แล้วก็เคี้ยวหนึบจากโยเกิร์ตทับทิม แล้วก็ชิ้นวุ้นมะพร้าวด้วย So good. เหมือนเป็นการกินแล้วก็บอกตัวเองไปนะคะว่า calm down, chill out. You might use the word chill out. Just relax or take it easy. Yeah, just take it easy. ทำตัวตามสบาย ชิลๆไปเครียดทำไม Or you just say drop it, just drop it. พอเลยหมายถึงวางมันลงอะค่ะ วาง stress ลงแล้วก็ถือของกินแทน ซึ่งของกินเนี่ยก็ต้องดีกับอารมณ์เราด้วยนะคะ ประเด็นคือโยเกิร์ตดีกับลำไส้ แล้วลำไส้เนี่ยนะคะ ก็มีหน้าที่สำคัญมากก็คือการผลิตเซโรโทนินฮอร์โมนแห่งความแฮปปี้นั่นเองนะคะ การที่เราดูแลลำไส้ให้ดีก็เหมือนกับเราดูแลอารมณ์ให้ดีดีนั่นเองค่ะ
อีกรสหนึ่งที่ก็ชอบมากๆเหมือนกันนะคะ ก็คือรสส้มยูสุผสมเกล็ดส้มด้วย
ซึ่งโยเกิร์ตดัชชี่พลัสนะคะ เขาบอกว่ามีจุลินทรีย์โปรไบโอติกส์ LPC 37 ที่มีงานวิจัยรับรองว่าช่วยผ่อนคลายและลดความเครียดสะสมได้ ช่วยเอาคำว่า stress ทั้งหลายเนี่ยออกไปจากใจทีเถิด แล้วก็มีวิตามิน B12 ด้วยนะคะ ช่วยให้สมองทำงานแบบลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดใครที่กังวลเรื่องน้ำตาลนะคะ อันนี้เนี่ยคือน้ำตาลน้อยกว่าดีเลิศมาก เพราะพอเครียดแล้วกินของอ้วนก็ชวนเครียดเข้าไปอีก โอ้โห วนลูปไม่จบสิ้นเลยทีนี้ แต่เรื่องของระบบร่างกายและอารมณ์นี่สำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่ mood เนี่ยส่งผลต่อลำไส้ แต่ลำไส้เนี่ยก็ส่งผลกลับมาที่ mood ของเราด้วยนะคะ mood ไม่ดีเป็นเครียด ระบบร่างกายรวมถึงระบบย่อยเนี่ยก็เครียดไปด้วย แล้วพอท้องไม่ดีร่างกายไม่100%มันก็กลับไปเครียดเพิ่มขึ้นอีก แล้ว mood ก็แย่ลงไปอีก ไม่จบสิ้นเลยค่ะ บอกเลย เข้าใจว่าทุกคนเนี่ยก็คงต้องเจอความเครียดมากมายในแต่ละวันนะคะ Everyone gets stressed from time to time. ยังไงก็อย่าลืมวางมันลงบ้างนะคะ ความเครียดแล้วก็เติมความสุขให้ร่างกายและจิตใจในแบบของตัวเองนะคะ ไปแล้วค่ะ สอนต่อ บาย